ผิวหน้าดูเนียนดูนุ่มดูแบบเด้งๆฟูๆภาพมันดีเหมือนคนออกกำลังกาย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันในคลิปรีวิวของถูกและดีกันค่ะทุกคนบอกเลยนะคะว่าวันนี้คนงบน้อยต้องชอบนั่นก็คือเซรั่มของแบรนด์เมอร์ซี่นั่นเองนะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่ถูกและดีจริงๆทุกคน เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษามหาลัยนะคะ ทุกเพศเลยทั้งหญิงทั้งชายอะไรใดๆก็ตามนะคะ แล้วก็ราคาน่าคบหามาก ตัวนี้นะคะชื่อว่า เมอร์ซี่ วิตซี เซรั่มนะ มีส่วนผสมของวิตามินซีเข้มข้นถึง สาม ชนิดในซองเดียวเลยนะคะทุกคน ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสนะ ลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำ กระชับรูขุมขนให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวด้วยนะคะ เขาจะมีแบบขวดแล้วก็แบบซองนะทุกคน อันนี้จะเป็นแบบซองนะ จินซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ปริมาณที่เขาให้มานะคะจะอยู่ที่ สี่ กรัมนะ ราคา ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ส่วนแบบขวดนะราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ปริมาณถ้าจำไม่ผิดก็ สิบ กรัมนะคะทุกคน ใครเนี่ยอยากทดลองก่อนจะซื้อแบบขวดเนาะ ก็สามารถมาหาซื้อแบบซองมาลองกันก่อนได้นะคะ ตัวนี้นะคะขนาดจะแบบว่าพอดีกระเป๋าเลยเนาะ พกพาสะดวกนะคะ มีฝาเกลียวอย่างนี้ ก็มาดูเนื้อกันก่อนกันนะใดๆ นี่นะคะทุกคน เนื้อเซรั่มจะเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่เหนอะหนะนะทุกคน ไม่เหนียวไม่หนืดนะคะ เกลี่ยง่ายมาก นี่ดู นี่รูปไร้ไปกับผิวง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ซึมไวมากนะจ๊ะทุกคน แน่นอนว่าตัวนี้ไม่ทะเลาะกับกันแดดของทุกคน แน่นอนจ้ะ กลิ่นของเขาก็โอเคนะทุกคน เออกลิ่นส้มอ่อนๆนะคะ คือกลิ่นไม่ฉุนไม่แรงเกินไปนะคะ ตัวนี้นะคะทุกคนจินลองใช้ไปทั้งหมดหนึ่งอาทิตย์ด้วยกันนะคะ จินรู้สึกว่าผิวของจินเนี่ยมันจะดูแบบดูดีอ่ะ เออ คือแบบโอ๊ยดูใสดูเนียนขึ้นนะคะ ผิวหน้าเนี่ยมันดูชุ่มชื้นขึ้นเนาะ คือเมื่อก่อนอ่ะจินจะแบบว่าผิวมันจะแห้ง มันจะคล้ำแล้วมันจะแห้ง คือถ้าปกติคนที่ผิวคล้ำแล้วสุขภาพดีอ่ะมันจะดูแบบว่าเด้งๆ แต่ว่าผิวมันก็ยังแบบว่าสีแทนอยู่ใช่ปะ แต่อันนี้คือสีแทนแล้ว ยังแบบมันแห้งขาดน้ำอ่ะ มันไม่โอเคอ่ะทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู ก็หลังจากที่จินลองใช้มาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ทุกคนก็จะรู้สึกว่าผิวเนี่ยมันจะดูเด้งๆฟูๆขึ้นนะคะ ทุกคนแล้วดูใสนะเออดูแบบว่า ผิวแบบโอเคอะสุขภาพมันดีเหมือนคนออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ได้สามนี่ก็ทำ <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู อันนี้คือภาพหลังใช้นะคะทุกคนก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ผิวหน้าดูเนียนดูนุ่มดูแบบเด้งๆฟูๆก็ดูดีกว่าเมื่อก่อนเนาะเออไม่มากก็น้อยแหละแต่รู้สึกว่ามันโอเคขึ้นนะคะสำหรับผิวนี้นะคะอ่ะโอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิวเจ้าตัว เมอร์ซี่ วิตซีเซรั่มตัวนี้นะจ๊ะก็ถ้าใครนะคะอยากไปลองหาซื้อมาใช้เนาะซองนะคะสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะที่เซเว่น ซี เจ Express นะคะ Beautrium EVEANDBOY นะคะแล้วก็แบบขวดนะคะจะมีวางจำหน่ายที่วัตสัน Shopee Lazada TikTok Shop นะคะแล้วก็ Konvy เนาะทุกคนก็สามารถไปหาเลือกซื้อกันได้เลยนะคะใครสะดวกที่ไหนก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันได้เลยนะจ๊ะแล้วก็ใครนะคะที่ทดลองใช้แล้วนะก็รีวิวมาคอมเมนต์รีวิวกันข้างล่างใต้คลิปกันนิดนึงนะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนะคะมาช่วยกันรีวิวนิดนึงเนาะทุกคนอ่ะก็คลิปนี้นะคะจินก็ขอลาทุกคนไปก่อนถ้าใครชอบจินก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของจินด้วยนะคะแล้วก็กลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะมาดูว่าคลิปหน้าจินจะรีวิวอะไรนะนานๆจะทำคลิปทีนึงแต่ว่าก็ยังทำคลิปอยู่นะจ๊ะทุกคนอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะ Love you ไปแล้วค่ะทุกคนวันนี้บ๊ายบาย